สวัสดีครับผมขณะนี้เวลา 5:40 น.นะครับ ดูฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเสร็จก็ มาสรุปผลฟุตซอลนะครับฟุตซอลเพิ่งคิกออฟกันเสร็จนะครับเตะเสร็จตะกี้นะครับ กลุ่ม D แล้วก็กลุ่ม C นะครับจบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ สรุปผลดังต่อไปนี้นะครับก่อนอื่นก็กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ สำหรับทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินทำคลิปต่อๆไปนะครับผม กลุ่ม D นะครับคู่แรกนะครับคาซัคสถานนะครับถล่มนิวซีแลนด์ไป10-0นะครับ คาซัคก็ กอดคอกับสเปนเข้ารอบไป สเปนไม่น่ามีปัญหาอยู่แล้วครับลิเบียนะน่าเสียดายลิเบียนะครับกอด3แต้มไว้ดีๆครับ ถ้าหากว่าไม่แพ้เยอะอะไรประมาณนี้นะครับไม่แพ้สเปนเยอะอย่างเงี้ยมีโอกาสเข้ารอบสูงแต่ว่าไปแพ้ 8-0 ก็ผลต่าง -9 ครับทำให้ลิเบียตกรอบนะครับอันณตอนนี้เนี่ยแอดเดาว่าตกรอบน่าจะ 99.99% แล้วแหละ แล้วก็ กลุ่ม C นะครับมากลุ่ม C นะครับยูเครนนะครับถล่มอัฟกานิสถานไป4-1เนี่ย แอดต้องใช้คำว่าถล่มนะเพราะว่าตอน ก่อนแข่งเนี่ยแอดว่าน่าจะสูสีอะไรประมาณนี้ครับก็ทำให้ ยูเครนมี6แต้มนะครับแต่ทั้งคู่เข้ารอบนะครับ ผลดี ผลต่าง เขาเรียกว่าอะไรผลต่างลูกได้เสียเนี่ยอัฟกานิสถานก็ยังมาดีอยู่ครับมีติดลบแค่2นะครับ ถ้าไปเทียบกับลิเบียแล้วติดลบ9อะไรประมาณนี้ครับ ยิ่งไปดูสายล่างเนี่ยไปกันใหญ่เลยครับทางกัวเตมาลากับเวเนซุเอลาติดลบ8และลบ10อย่างเงี้ยจะยิงกันถล่มละลายยังไง ก็ลองดูอีกทีนะครับก็ถือว่า น่าจะเป็นไปทางนี้มากกว่านะครับ ส่วน แองโกลานะครับ แพ้อาร์เจนตินาไป5-9แองโกลายังไงก็ตกรอบอยู่แล้วครับก็ทำให้อาร์เจนตินาเนี่ย เก็บ9แต้มเต็มนะครับ ก็ สรุปผลก็ดังนี้นะครับอาร์เจนตินามี9แต้มนะครับแข่ง3ชนะ3นะครับยูเครนแข่ง3ชนะ2แพ้1มีอยู่6แต้มนะครับ อยู่ที่2เข้ารอบ แน่นอนนะครับทางอาร์เจนตินาแล้วก็ยูเครนเข้ารอบโดยอัตโนมัติเลยอัฟกานิสถานเข้ารอบนะครับ ถือว่าเพราะว่าคะแนน ในลำดับที่3เนี่ย ดีกว่า สายล่างนะครับว่างั้นเลยกลุ่ม E กลุ่ม F แล้วก็กลุ่ม D ด้วยครับเขาลิเบียก็ติดลบ9แข่งครบไปแล้ว มาดูกลุ่ม D นะครับสเปนแข่ง3ชนะ2เสมอ1มีอยู่7แต้มคาซัคสถานแข่ง3ชนะ2เสมอ1มีอยู่7แต้มเช่นกันนะครับลิเบียนะครับน่าเสียดายมากเลยครับติดลบ9แข่ง3ชนะ1แพ้2ผลสกอร์ติดลบ9มีอยู่3แต้มตกรอบนะครับตกรอบถ้าหากว่า เป็นไปตามนี้นะครับณขณะนี้นะครับแต่ว่ายังเหลือคู่ล่างอยู่นะครับ นิวซีแลนด์นะครับ นิวซีแลนด์แข่ง3แพ้3นะครับตกรอบแน่นอนนะครับมาดูวันพรุ่งนี้ครับวันพรุ่งนี้เนี่ย อยู่ที่ทาจิกิสถานนะฮะอยู่ที่ทาจิกิสถานเนี่ยจะเอาชนะปานามาได้เท่าไหร่สกอร์เท่าไหร่ครับต้องชนะก่อนนะครับอันดับแรกต้องชนะก่อนแล้วมาดูผลสกอร์นะครับ ทาจิกิสถาน จะเป็นทีมที่4ที่เข้ารอบหรือไม่พรุ่งนี้มีคำตอบนะครับ ส่วนโกเตมาลากับเวเนซุเอลานะพรุ่งนี้ก็คิกออฟกันเหมือนกันนะเตะกันเหมือนกันนะครับ แต่ด้วยสกอร์นะมันมโหฬารเกินไปนะครับ-8กับ-10เนี่ย ต้องรอดูวันพรุ่งนี้ครับว่าสกอร์จะมาหรือเปล่านะดังนั้นณขณะนี้เนี่ย ลิเบียเนี่ยในทางทฤษฎีเนี่ยมีโอกาสตกรอบ 99% นะฮะ ลิเบียนะครับมีโอกาส ตกรอบ 99% แล้วส่วนทาจีเนี่ย ทาจีกิสถานเนี่ยถ้าหาก ชนะปานามาได้ด้วยสกอร์สวยๆหน่อยอะไรประมาณนี้ ติดลบน้อยๆหน่อยหรือว่าติดบวกขึ้นมาเนี่ยก็จะเข้ารอบเลยครับก็จะเข้ารอบเลยแอดดูว่า ผลต่างเนี่ยยังไงก็ไม่น่าจะเสียหายไปกว่าลิเบียหรอกเพราะว่าลิเบียติด-9แล้วเต็มที่เอาให้ติด-2ติด-3อะไรประมาณนี้แต่ต้องชนะปานามาก่อนนะครับ ทาจีจะเข้าเลยอะไรประมาณนี้ครับส่วนโกเตมาลา กับ เวเนซุเอลาแอดว่าไม่น่าจะลุ้นขึ้นอ่ะแต่ว่าดูวันพรุ่งนี้เราสรุปวันพรุ่งนี้ดีกว่านะครับอ่ะ มาสรุปวันนี้เลยนะครับ เอาปัจจุบันดีกว่านะครับเอาปัจจุบันณถึงตอนนี้ณถึงเวลานี้นะครับ ปารากวัยเนเธอร์แลนด์แล้วก็คอสตาริกาในกลุ่ม A นี่เข้ารอบแล้วครับ สาย กลุ่ม B นะครับบราซิลประเทศไทยแล้วก็ โครเอเชียเข้ารอบครับ แล้วก็กลุ่ม C นะครับอาร์เจนตินายูเครน แล้วก็อัฟกานิสถานเข้ารอบนะครับ แล้วก็กลุ่ม D นะครับสเปนและคาซัคสถานเข้ารอบครับลิเบีย ตอนนี้น่าจะตกไป 99.99% แล้วแต่รอ confirm วันพรุ่งนี้ กลุ่ม E นะครับโปรตุเกสโมร็อกโกเข้ารอบแน่นอนแล้วครับแล้วก็มาดูทาจีกิสถานกับปานามาพรุ่งนี้ทาจีต้องชนะก่อนนะครับจะชนะเท่าไหร่ในอีกเรื่องหนึ่งเรามาดูสกอร์ทาจีน่าจะมีโอกาสเข้ารอบ 90% ขึ้นแล้ว กลุ่ม F อิหร่านแล้วก็ฝรั่งเศสนะครับ เข้ารอบแน่นอนนะครับจะมีทีมใดทีมหนึ่งเนี่ยไปเจอกับทีมชาติไทยเรานะครับกลุ่มนี้ระหว่างอิหร่านแล้วก็ฝรั่งเศสนะครับส่วนโกเตมาลาแล้วก็เวเนซุเอลานะครับเจอกันวันพรุ่งนี้เนี่ย ดูทรงแล้วแหมก็น่าจะตกรอบ 99.99% แล้วแหละทั้ง2ทีม อ่ะผลสรุปเป็นไปตามนี้ก่อนนะก็แล้วกันนะครับผม เดี๋ยวเจอกันวันพรุ่งนี้เนี่ย เวลาในการแข่งขัน 19.30 กลุ่ม E นะครับจะเตะพร้อมกันก่อนก็คือโมร็อกโกพบกับโปรตุเกสแล้วก็ปานามาพบกับทาจีกิสถานใน19 นาฬิกากลุ่ม F นะครับจะเป็นคู่ดึก 4 ทุ่มฝรั่งเศสพบกับอิหร่านแล้วก็ เวเนซุเอลาพบกับกัวเตมาลานะครับผม ตอนนี้ ตอนนี้เนี่ยถ้าแอดดูตาม รูปที่ทางฟีฟ่าจัดมานะสเปนเนี่ยน่าจะพบกับโครเอเชียนะครับจะพบกับโครเอเชียนะครับในรอบ16ทีมสุดท้ายนะครับ ส่วนคาซัคสถานนะครับถ้าเป็นไปตามนี้จะพบกับอาร์เจนตินาแน่นอนแล้วฮะเพราะว่าที่2กลุ่ม D แล้วไปเจอกับที่1กลุ่ม C ก็จะเป็นอาร์เจนตินานะครับ ส่วนยูเครนนะครับจะไปเจอกับเนเธอร์แลนด์นะครับ น่าจะเป็นไปตามนี้เดี๋ยวรอประกาศอย่างเป็นทางการของทางเว็บไซต์เขาแล้วก็เดี๋ยวมาสรุปกันวันพรุ่งนี้จะชัดเจนอีกทีนึงนะครับอ่ะสำหรับวันนี้ ก็สวัสดีครับส่วนตารางคะแนนแอดเอาไว้ในที่คลิปที่2นะครับ cover ด้วยดนตรี1นาทีอ่ะสวัสดีกันสักทีครับราตรีสวัสดิ์นะครับสวัสดีครับ